สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในวันนี้เราอยู่กับ mystyle marvel คนเดิม และในวันนี้เราจะพูดถึงมังงะที่กำลังถูกทำเป็นอนิเมะในปีนี้ ซึ่งนั้นก็คือ Shadow House นั่นเองครับ โดยที่เรื่องนี้ถูกตีพิมพ์ด้วยลิขสิทธิ์ของสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ โดยราคาต่อเล่มจะอยู่ที่เล่มละ 130 บาท เล่มละ 12 ตอนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าอ่านกันเพลินเลยครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้ครับในประเทศไทยได้มีการตีพิมพ์ออกมาแล้ว 4 เล่ม และกำลังจะมีเล่มที่ 5 มาวางจำหน่ายครับ ในวันที่ 17 เมษายนนี้ โดยที่จุดเด่นของมังงะเรื่องนี้ก็คือปริศนาและก็เรื่องราวลี้ลับที่เกิดขึ้นภายในนะครับ โดยเรื่องของ Shadow House นั้นจะเกี่ยวกับตระกูล Shadow ผู้สูงส่ง ที่มีลักษณะดังภาพนี่เลยครับ จะเป็นลักษณะของใบหน้าสีดำร่างกายโทนสีดำที่ไม่สามารถแสดงอารมณ์ได้ทางหน้าตา แต่จะแสดงออกมาจากปริมาณเขม่าที่ออกมาจากร่างกายนะครับ และด้วยสาเหตุที่ตระกูลนี้ไม่มีหน้าตา พวกเขาเลยจำเป็นต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าตุ๊กตามีชีวิตครับ โดยตุ๊กตามีชีวิตนี้จะทำหน้าที่แสดงหน้าตาและการเข้าสังคมให้กับเหล่าชาโดว์ทั้งหลายที่อยู่ในเรื่องนี้ โดยเรื่องราวจะดำเนินโดยเคสที่เป็นชาโดว์คนหนึ่งที่อยู่ในตระกูล Shadow House และมีตุ๊กตาที่ชื่อว่าเอมิลิโกะนะครับ ซึ่งเป็นตุ๊กตาให้กับท่านเคสคนนี้ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเรื่องนี้เป็นมังงะใหม่อยู่ ดังนั้นลายเส้นจะเป็นลายเส้นที่ค่อนข้างจะสวยมากๆ ดูลื่นหูลื่นตามากครับท่านผู้ชม ผมแนะนำให้ลองซื้อมานะ เล่ม130ค่อนข้างคุ้ม แล้วก็ภายในจะประกอบด้วยภาพสีอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมจำนวนเล่มละประมาณ 4 รูป แล้วก็ข้างหลังอีก 4 รูปท่านผู้ชม และด้านหลังของมังงะจะมีลักษณะที่แตกต่างกันในแต่ละเล่มนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะ dark ในช่วงเล่มที่ 4 ท่านผู้ชม ในช่วง 3 เล่มแรกอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ จริงๆมันก็ dark นิดนึง แต่ว่าไม่ได้ dark หนักเท่ากับเล่มที่ 4 นะท่านผู้ชม ก็ถ้าสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบอนิเมะแนว dark ลึกลับน่าค้นหา ก็ขอแนะนำไว้ในใจครับ Shadow House นั่นเอง และ Shadow House เวอร์ชันอนิเมะนะครับ ถูกตีพิมพ์โดย Cover World ที่ทำอนิเมะดีๆออกมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Darling in the Franxx Promised Neverland และรวมถึง Fairy Tail กับ Horimiya ด้วยเช่นกัน ต้องขอบอกเลยว่าภายในอนิเมะนี้ทำออกมาค่อนข้างคุณภาพ จากตัวผมที่เห็น trailer มาแล้วรวมถึงมาอ่านมังงะแล้วด้วยเช่นกัน ต้องบอกเลยว่า งานเขาคุณภาพมาก ตีความตัวละครภายในมังงะออกมาเป็นลายเส้นได้ค่อนข้างจะดูดี และเข้ากันเป็นอย่างมาก และอนิเมะเรื่อง Shadow House นี้ท่านผู้ชมสามารถดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์โดยดูกันฟรีๆอีกด้วย ได้ทาง Bilibili ASP ก็ได้เช่นกัน ผมขอแนะนำให้ลองซื้อมังงะไปอ่านดูครับ เป็นมังงะที่น่าติดตามเป็นอย่างมากควรค่าแก่การดูจริงๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ และคลิปวันนี้จบแล้วครับ ขอบคุณครับ